ดีทุกคนพบกับน้ำเพชรอีกแล้วจ้า มื้อนี้น้ำเพชรอ่ากับน้องรันคนสวยมาทำภารกิจอ่าที่ไออ่า ไอตูมกับเอื้อยมะนาวมอบให้เด้อจ้า เนื่องจากว่าเพิ่นมอบให้น้ำเพชรมายายปึ้มที่ไอเพิ่นเอามาอ่านซื้อมาจ้า แล้วเมื่อมื้อเช้านี้คิดว่ามาแล้วครูเพิ่นแม่ครูเพิ่นเมื่อก่อนเนาะแล้วให้น้ำเพชรมาทำหน้าที่สานต่อยายให้นักเรียน อ่าเพิ่นต่อจ้า ตอนนี้คุณครูเพิ่นอยู่ในห้องเด้อจ้า ไปเลยจ้า ตอนนี้น้องอ่านน้องรันเพิ่นเป็นคนจับกล้องให้เด้อไปเลยจ้า เดี๋ยวที่ตอมละเอ็ดน้ำใจ โอ้ตาเลยนะเปิดทางเปิดทาง
สบายดีแม่ครู
สบายดีจ้า
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีสบายดีเด้อ นี่คืออ่าโรงเรียนบ้านน้ำเพชรเด้อจ้า บ้านอ่าบ้านธาตุเมืองยมราชแขวงคำม่วนนะจ้าเนื่องจากว่าอ่านักเรียนเพิ่นขาดแน่เนาะ นักเรียนห้องปหนึ่งเนาะเมื่อบ้านจะมีห้องปหนึ่งห้องเดียวในห้องโรงเรียน ซึ่งแม่ครูแม่ครูทองดีเด้อจ้าเพิ่นมาสอนนักเรียนตอนเช้า เนื่องจากว่ามีห้องเดียวแต่มีครูผู้หนึ่งนี่น้ำน้ำเพชรอ่าเอาอุปกรณ์การเรียนมาฝากเอื้อยเอื้อยมะนาวกับไอ้ตุ้มเพิ่นกลับแล้วเพิ่นให้น้ำเพชรมาสานต่อ
อืม
ตรงจุนนั่นเปิดเลยที่ออนให้ออนอะไรเด้อ
<laughs>
นี่ไปเปิดได้เสมอละนี่ ยายเอาไหม
ทุกเพิ่นเด้อเพิ่นให้เด้อ
ไปเยอะ
ขอบใจเพิ่นแม่มิด
มิดมิดดี
มิดจิลี
อ่ามิดดี
มิดจิลี
มิดจีรี่เลย นักเรียนมีสำนีมาตอนแรงมันจะบัวมีหลาย ในเด้อเดี๋ยวสิปุ่มด้วยเกฮะ ขอบใจตั้งใจเรียนเด้อตั้งใจเรียนเด้อแม่ครูเพิ่นตั้งใจสอนนะจ๊ะอืม อาเจ๊ เอ้ยเมื่อเลย นางพิมพาอืม อืมนางเฮ้ยลอย ลอย
โอ้เสื้อเพิ่นก็ได้
นะ ไปดิเด็กเด็ก มากัน
ทุกแม่ครับทุกเพิ่นเลยขอบใจเพิ่นนะ
เอ
เออนั่นแหละ
อไว้งาม ไว้งามเฮงเด้อ อันนั้นโอ้ นักเรียนดีเด่นจำสันอยู่อังกฤษกินบาโต้เลยเด็กๆมาในออนเมคูนี่ไปกินกันของขวัญเล็กๆน้อยๆจากเอื้อยมะนาวกับไอตูมาให้อ่าเมคูเด้อ
เออ
ทานอีกได้ไหม
อืม
เออชิเงียมนะส่วนเยี่ยมนะอันนี้สักครู่อะไรค่ะออนไม้นะ
อ่าป้าขอบมุกขอบใจหลายๆเด้
ถ่ายรูปบนเอ้ยในเกนะอะไรอะไรออนนะอี
อ
ใช่
โทรศัพท์เลยเด็กขาตั้งกล้องนะแซงจะเรียกเด้อครูเด้อมาก่อนแซงแล้วปเดียวถ่ายรูปก่อนนะคะแป๊บหนึ่งเขาฝากมาให้จ้าน้ำเพชรกระสานต่ออดิถ่ายรูปรวมมา
มามามา
นี่ถ่ายก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่ะนะ
จ้าไหนไหนเออเออ
เอออ้าวอ้าว
ใจบุญยะ บุญยะบุญยะ
ได้ไหม
ได้แล้ว
เบิ่งเบิ่ง
อัน นะ
สินั่ง
อันน่ะไปเนาะถ่ายรูปที่นี่ปฏิบัติรอบหน้าเลยอะไรจะอันอินเดียเกียเปอะเงินจะมาเป็นเกียเด้อคู่เด้อบุญอ่ะ
เบิ่งนะ
อ่ะลองถ่ายรูปอันออนเอ้ยนะอะไรส่งอะไรกันเด้อวะ
ไปแล้วแล้ว
อีปุ่มเด้ออีปุ่มเลยมิด
ปุ๊บปุ๊บไปจอนเด้อ
เออเน่เน่เนาะถ่ายรูปบันไดกับเบิ้ล
นี่จะปุ่มมีไว้ไว้
ไปปุ่มกับเบิ้ลเนี่ยมาใส่รูปเลยปุ่มเนี่ยเลยออนแฮดาเลยเด้อคู่เด้อเออปุ่มผมดอผมดอถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมเด้อ
เออ มาเลยบนโอ้
โอเค
นั่งกินปลา
เออมุดมุดมุดไหนไหนไหน
นี่ เออไหนไหนไหนเอา
เพิ่มเพิ่มยี่จะ
เจ้าก็จอนนี่จอนป้าป้า
มันเพิ่มไม่คู่ได้
เออ
อายากตีอาจารย์เนาะอ่ะนับแน่
สองสาม
ทีนี้โอเคเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายถ่ายหนึ่งคู่จะได้มันถ่ายหนึ่งคู่เด้ออะ
มา
บามุดแน่ไปมุดคู่เนาะเออจะได้ถ่ายหนึ่งคู่เนี่ยสวยๆนะน้องมันโอเคขอบใจเด้อมาเห็นอ่ะเด้อไปโคตรสมองแล้วขนมยีอยู่
เออ
อ่ะเรียนต่อแน
ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจเช่นกัน
ตอนนี้ภารกิจของน้ำเพชรก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า นี่คือน้องน้อยนักเรียนห้องปหนึ่งอยู่ที่บ้านธาตุเมืองยมราชแขวงคำม่วนเด้อ เพิ่นมาโรงเรียน เนื่องจากว่าเพิ่นขาดแน่เนาะทุกคนก็เลยมีในห้องทั้งหมดจักคนแม่ครู
สาวคน
ในห้องทั้งหมดซาวคนเด้อแม่ครูเพิ่นว่าในห้องเรียนเนาะจ้า นี่ลูกเพิ่น
แม่คุณลูกเอ้ย
แม่ครูลูกอ่อนเนาะเพิ่นเพิ่นมีลูกแล้วเพิ่นก็ตั้งใจมาศิษย์มาสอนเด้อจ้านี่นี่นี่นักเรียนบ้านน้ำเพชรจ้า นี่คือหน้าเดินโรงเรียนเลยเด้อนี่คือเดินโรงเรียนเด้อจ้า ให้หมดบ้านมีแต่ห้องปหนึ่งห้องเดียวแล้วทุกคน นี่คือโรงเรียนอะ <laughs> นี่คือโรงเรียนนั้นน้องร้านเพิ่นย่างมาแล้วนี่คือโรงเรียนที่น้ำเพชรเคยเรียนเด้อจ้า เนื่องจากว่า อาไอ้ตูมกับเอื้อยมะนาวเพิ่นฟ้าวเมื่อถ้าอันเพิ่นฟ้าวไปบ้านนาฮีเนาะเลยให้น้ำเพชรมาสานต่อยายปึ้มให้นักเรียน น้ำเพชรก็มาทำภารกิจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ วันนี้น้ำเพชรขอลากับนักเรียนหลานน้อยทุกคนขอลาทุกคนไปก่อนเด้อจ้าบ๊ายบายกล้องเนี่ยล่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายนะฮักแฮงเด้อทุกคน โอเค